นี่
หมาแมวไม่ถูกกันนะเนาะ
หมาแมวมันไม่ถูกกันแมวนี่เลี้ยงบ้านเพื่อนพาหมามาเที่ยวหาที่บ้าน หมากัดแมว แมวหนีขึ้นฟ้า4 วันไม่ลงมา
โอ้แมวมันกลัว
แล้วเจ้าของบ้านอายุเยอะอ่ะเอาลงมาไม่ได้วอนกู้ภัยช่วยที
โธ่
โอ้ยชื่อว่าน้องซูชิฮะ
ซูชิลูก
นู่นนู่นนู่นซูชิเห็นไหม
มันกลัวแปลว่าเป็นแมวขี้กลัว
แล้วเจ็บด้วยโดนหมากัด
อ๋อโดนหมากัด
4 วันผ่านไปไวเหมือนโกหกครับ นี่ฮะอยู่ที่ตำบลบางพลับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองกู้ภัยมากัน5 คนครับแบ่งหน้าที่กันทำเพราะเจ้าของบ้านแกอายุเยอะ66 ปีแล้วอะจะปีนป่ายค้นหาก็ไม่ได้นะฮะก็เลยต้องให้กู้ภัยเนี่ยไปส่องดูว่าซูชิเป็นยังไงบ้างเพราะว่าซูชิมีแผลตรงขาฮะ
ค่ะ อืม
นะฮะ เนี่ยเจ้าของแมวนะถึงกระดาษบนหัวหมูเลยนะ
เออ
ขอให้ซูชิออกมาอย่างปลอดภัยอ่ะเพราะ4 วันกลัวมันจะตาย นะฮะเพราะมันหนีหมาที่เพื่อนบ้านมาเที่ยวหาเนี่ยแหละมาไล่กัดแมวกัดซูชิ ซูชิก็ตกใจตอนนั้นน่ะตอนที่ตกใจใหม่ๆอ่ะเจ้าของบ้านกำลังจะไปปลอบซูชิกัดเจ้าของบ้านด้วย
เออ หนีคือมันเตลิดแล้วที
ตะเลิดละจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวละสุดท้ายเขาออกมาได้สำเร็จครับไปรักษาเนื้อรักษาตัวนะซูชินะ
อ๋อ
ส่วนที่หนองคายครับคุณผู้ชมครับกู้ภัยก็ใช้รถเครนนะครับ เขาเรียกว่ารถยกสิรถยก
อืม
ไปช่วยเหลือแม่วัวตัวเมียอายุ 3-4 ปีกำลังตั้งท้องเดินตกท่อฮะ นี่พยายามเอาขาหน้าเกาะเอาไว้ดินมันก็เนี่ย ซุดตัวลงไปนะฮะ
ค่ะ
ก็อ้าวร้องอย่างน่าเวทนาเจ้านี้เอาเชือกไปคล้องตัวแล้วก็ดึงขึ้นมาเพราะน้ำหนักตัวมาก นะฮะดิ้นแรงเชือกหลุดอะตกท่ออีกรอบหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องคล้องเชือกใหม่ดึงขึ้นมาอีกทีคราวนี้สำเร็จ ปรากฏว่าแม่วัวมีแผลที่หางแล้วก็ด้านท้ายเล็กน้อยเจ้าของวัวบอกว่าพาวัว12 ตัวมาเล็มหญ้ากินแต่ตัวเนี้ยตกท่อนะฮะแต่ก็ปลอดภัยดีแล้วครับ
ค่ะ ปลอดภัยแล้วเนาะ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง